ท่านผู้ฟังเคยได้ยินชื่อวัดอุดมคงคาคีรีเขตไหมครับ อยู่อำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่น เป็นวัดที่มีความเงียบสงบเหมาะจะเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม สมัยที่หลวงปู่ผางจิตตคุตโตท่านยังมีชีวิตอยู่ในแต่ละวันก็จะมีบรรดาลูกศิษย์ลูกหาที่มีความเคารพศรัทธาในตัวท่านก็จะแวะเวียนมาสักการะท่านอย่างแน่นขนัด คำสอนของหลวงปู่ผางเนี่ยเป็นภาษาพูดที่ฟังง่ายเรียบง่าย ญาติโยมสดับตรับฟังแล้วเข้าใจทันที โดยท่านได้แสดงความเห็น ว่าพระที่เทศสั่งสอนญาติโยม ควรจะใช้ภาษาชาวบ้านหลีกเลี่ยงการใช้ภาษาบาลีเพราะว่าชาวบ้านฟังไม่รู้เรื่อง ท่านบอกว่าพระที่เพิ่งบวชใหม่สิ่งที่น่ากลัวก็คือการอ่านบาลี ที่กลัวเพราะว่าไม่เข้าใจ อย่าว่าแต่ท่องเลยแค่อ่านก็ยังไม่รู้เรื่องแล้วสะกดก็แทบจะไม่ถูก ในเมื่อพระยังไม่แตกฉานบาลีแล้วพวกญาติโยมที่เป็นชาวบ้านเนี่ยเขาจะไปเข้าใจได้ยังไง ท่านบอกว่า พวกที่เขากำลัง นั่งฟังฉันเทศเนี่ยล้วนแต่หน้าเดิมๆมาทั้งนั้นน่ะพวกเด็กๆนี่หายากเต็มทนก็มีแต่คนเก่าๆฉันเคยถามพวกเด็กๆว่าทำไมไม่ชอบเข้าวัด เด็กบอกว่าฟังพระเทศไม่รู้เรื่อง ได้ยินพระเทศแล้วง่วงนอน ก็ไม่รู้ตอบจริงหรือต้องการจะกวนโทสะพระอ่า การที่เราจะคุยกับใครคนที่เราคุยด้วยนะเขาก็จะต้องเข้าใจเรื่องที่จะคุย ถ้าหากว่าเขาไม่รู้เรื่องเขาก็ไม่อยากจะคุยด้วย เวลาที่ฉันเทศให้ญาติโยมฟังก็เลยพยายามหลีกเลี่ยงการใช้ภาษาบาลี เพราะว่าไม่ต้องการให้คนฟังเขาปวดหัว เชื่อกันว่าหลวงปู่ท่านมีญาณพิเศษคือสามารถติดต่อกับพญานาคได้ ในเรื่องนี้ไม่มีใครยืนยันแต่ที่แน่ๆก็คือท่านเลี้ยงจระเข้ไว้ตัวหนึ่งซึ่งเจ้าหน้าที่วัดก็ยืนยันว่า หลวงปู่เนี่ยสามารถใช้ญาณติดต่อกับจระเข้ตัวนี้ได้ปัจจุบันจระเข้ตัวนี้ยังมีชีวิตอยู่ครับ นอกจากจะติดต่อกับจระเข้ได้แล้วหลวงปู่ยังมีความสามารถติดต่อกับวิญญาณที่ล่วงลับไปแล้ว ในเรื่องนี้ศิษย์ก้นกุฏิของท่านได้เล่าให้ฟังว่าวันหนึ่งหลวงปู่กำลังนั่งคุยกับลูกศิษย์ ก็มีชาวบ้านชื่อนายจอมมาหา นายจอมคลานเข้ามากราบหลวงปู่พร้อมกับบอกว่าผมจะมาลาหลวงปู่ครับ ว่าอย่างนั้น หลวงปู่ก็มองนายจอมด้วยสายตาเศร้าๆเสร็จแล้วท่านก็บอกว่าเอ็งเป็นคนดีตายไปก็ไม่ลำบากหรอกแล้วข้าจะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ ลูกศิษย์คนอื่นๆก็พากันสะดุ้งเพราะว่าไม่คิดว่าหลวงปู่จะพูดอย่างนั้น เมื่อนายจอมลงจากกุฏิไปแล้ว พวกลูกศิษย์จึงได้ถามหลวงปู่ว่าทำไมพูดอย่างนั้นล่ะครับ นายจอมเขายังไม่ตายสักหน่อย หลวงปู่ก็ไม่ตอบ ไม่ตอบคำถาม ท่านหยิบตะบันหมากออกมาจากนั้นค่อยๆเด็ดใบพลูใส่ลงไป สักพักลูกชายนายจอมก็วิ่งกระหืดกระหอบขึ้นมาบนกุฏิเสร็จแล้วก็มาบอกหลวงปู่ครับหลวงปู่ พ่อผมตายแล้วครับหลวงปู่ก็พยักหน้าก็บอกข้ารู้แล้วมันเพิ่งมาลาข้าตะกี้นี่เอง พวกลูกศิษย์เมื่อได้ยินอย่างนั้นต่างก็ขยับมานั่งใกล้ๆหลวงปู่กันเต็มไปหมด ลูกศิษย์ก็คนหนึ่งก็บอกว่าหลวงปู่รู้ได้ยังไงครับว่านายจอมตายไปแล้ว หลวงปู่ก็บอกว่ามันยากที่จะอธิบาย รู้แต่เพียงว่าอืมรู้ว่านายจอมน่ะตายไปแล้วไอ้ที่มาหาน่ะเป็นวิญญาณ โดยที่ก่อนหน้านั้นนายจอมได้มาบอกหลวงปู่ว่าจะเดินทางเข้ากรุงเทพ เวลานั้นน่ะหลวงปู่รู้ว่านายจอมกำลังจะตาขาด แต่ท่านก็พูดไม่ได้จนกระทั่งนายจอมเสียชีวิตวิญญาณก็มาบอกลาหลวงปู่ หลวงปู่บอกกับทุกคนว่าทุกคนเกิดมาแล้วก็ต้องตาย วันใดที่ความตายมาหาในวันนั้นน่ะคนจะเปลี่ยนสภาพจากคนน่ะกลายเป็นผี คนไหนที่ยังมีนิวรณ์คือความผูกพันวิญญาณก็ไม่ได้ไปผุดไปเกิดอ่าหลวงปู่น่ะยืนยันว่าวิญญาณมีจริง หลวงปู่ผางท่านมีนามเดิมว่าผางนามสกุลครองยุทธ ท่านเกิดวันที่ห้าสิงหาคมสองพันสี่ร้อยสี่สิบห้าครับวันอังคาร นะ ปีขาน ท่านเกิดที่บ้านกุดเกษียณตำบลกุดเกษียณอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานี โยมพ่อชื่อคุณพ่อทันโยมแม่ชื่อคุณแม่บัพพา มีพี่น้องร่วมท้องเดียวกันสามคนแล้วท่านเป็นคนสุดท้อง การศึกษาทางโลกของหลวงปู่ก็แค่ชั้นป สี่ หลวงปู่มีอุปนิสัยรักความเป็นธรรมถือความสัตย์พูดจริงทำจริงรักธรรมชาติชอบความสงบ เมตตาสัตว์มีแนวคิดสร้างสรรค์แล้วก็ชอบทำประโยชน์ให้แก่ส่วนรวม เมื่อหลวงปู่มีอายุครบยี่สิบปีบริบูรณ์ท่านก็ บวชเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา ตามประเพณีลูกผู้ชายชาวไทย บวชแล้วก็ศึกษาพระธรรมวินัยมีความรู้พอสมควร ออกพรรษาก็ลาสิกขาออกมาประกอบสัมมาอาชีพ แล้วก็มาสมรสกับนางจันดีแต่ว่าไม่มีบุตรสืบสกุล หลวงปู่ผางเป็นคนขยันเอาจริงเอาจังกับการงาน ประกอบสัมมาอาชีพโดยช่วยพ่อแม่ทำไร่ทำนา บางครั้งก็เป็นพ่อค้าเรือใหญ่บรรทุกข้าวจากแม่น้ำมูลไปขายตามลำน้ำชีน้อย บางครั้งก็เป็นพ่อค้าวัวนำวัวไปขายที่เขมรต่ำหลวงปู่ผางใช้ชีวิตในเพศฆราวาสเป็นเวลานาน สามารถรอบรู้เหตุการณ์ที่ผ่านมาพิจารณาดูความเปลี่ยนแปลงของชีวิตและหมู่สัตว์ทั้งหลายในโลก ว่าเมื่อเกิดมาแล้วต่างก็สับสนวุ่นวายแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นเป็นที่เดือดร้อนไม่สิ้นสุด หลวงปู่คงจะสั่งสมบุญบารมีมามากทำให้ท่านมองเห็นความไม่แน่นอนและความไม่มีแก่นสารในชีวิต หลวงปู่ซึ่งตอนนั้นอยู่ในเพศฆราวาสจึงได้บริจาคทานวัวควายไร่นาและบ้านเรือนให้คนอื่นจนหมดสิ้นแล้ว จากนั้นก็หันหน้าเข้าหาพระธรรมโดยการชวนภรรยาออกบวช ภรรยาก็ไปบวชเป็นแม่ชี หลวงปู่เข้าอุปสมบทในฝ่ายมหานิกายที่บ้านกุดเกษียณ อำเภอเขื่องในอุบลราชธานี หลังจากอุปสมบทหลวงปู่ผางก็ไปอบรมพระกรรมฐานในสำนักป่าวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีกับพระอาจารย์สิงห์ขันตยาคโม หรือว่าเจ้าคุณพญานวิสิทธิ์นะ แล้วก็พระมหา อา อาจารย์มหาปิ่นปัญญาพโล ต่อมาหลวงปู่ผางก็ได้รับการยติ เป็นพระธรรมยุต ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด เมื่อหลวงปู่ผางเป็นพระธรรมยุติกายแล้วท่านก็ยังเข้ารับการอบรมพระกรรมฐาน อยู่ในสำนักของพระอาจารย์สิงห์นานพอสมควรถึงได้ออกปฏิบัติธุดงค์กรรมฐานไปวิเวกโดยลำพัง ต่อมาจึงได้พบกับพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตเกิดความเลื่อมใสฝากตัวเป็นศิษย์แล้วก็เข้าอบรมอยู่กับพระอาจารย์มั่นที่วัดป่าบ้านผือนาในเป็นเวลา นานพอสมควร ต่อมาท่านก็ธุดงค์มายังวัดอุดมคงคาคีรีเขตอำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่น บริเวณนั้นยังเป็นป่าดงดิบมีสัตว์ป่าดุร้ายมากเช่นเสือช้างหมีงู มีภูตผีปีศาจดุร้ายหลวงปู่ท่านก็แผ่เมตตาจิตต่อสู้กับสัตว์ร้ายและภูตผีปีศาจ จนชาวบ้านในละแวกนั้นหายหวาดกลัว หลวงปู่ผางเป็นผู้ที่มีความสามารถในการพัฒนาทั้งทางด้านวัตถุและทางด้านจิตใจ หลังจากที่หลวงปู่มาอยู่วัดอุดมคงคาคีรีเขตได้ไม่นานก็สร้างฝายกั้นน้ำสองสามแห่งสร้างกุฏิทั้งหมดห้าสิบสองหลังสร้างโบสถ์สร้างเจดีย์กู่แก้วเจดีย์ถ้ำกงเกวียน สร้างศาลาใหญ่สะพานคอนกรีตกำแพงรอบวัด จัดทำฌาปนสถานจัดระบบสุขาภิบาล สร้างโรงอาหารศาลาฉันโรงซักผ้าย้อมผ้าโรงไฟฟ้าเป็นต้น จนกระทั่งมาถึงวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ หลวงปู่มีอาการแน่นท้อง แพทย์ตรวจพบว่าหลวงปู่เริ่มเป็นมะเร็งที่กระเพาะอาหาร คณะแพทย์โรงพยาบาลแพทย์ปัญญาก็ถวายคำแนะนำให้รักษาโดยการผ่าตัด แต่หลวงปู่ไม่ยอม วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า หลวงปู่เข้ารับการรักษาพยาบาล แต่ว่าอาการเหมือนเดิมอ่อนเพลียมีอาการเลือดออกในทางเดินอาหารกล้ามเนื้อหัวใจตาย หลวงปู่ได้รับการรักษาที่โรงพยาบาลสลับกับการไปพักที่บ้านคุณนายเข็มทองโอสถาพันธ์ จนกระทั่งวันที่ สิบหก มีนาคมปีนั้นคณะศิษย์ก็เลยนิมนต์กลับวัดอุดมคงคาคีรีเขต หลังจากหลวงปู่กลับวัดได้ไม่กี่วันก็มีอาการอาเจียนฉันอาหารและน้ำไม่ได้ปัสสาวะน้อยและได้ละสังขารไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ครับ พระธาตุพนมนี่เป็นปูชนียสถานสำคัญในจังหวัดนครพนมครับ ตอนนั้นชำรุดทรุดโทรมขาดการบำรุงรักษามีแต่วัชพืชเถาวัลย์ขึ้นปกคลุมไปทั่ว เมื่อตอนที่พระอาจารย์มั่นภูริทัตโตท่านจาริกธุดงค์ไปปักกลดอยู่ใกล้ๆกับองค์พระธาตุ ก็ได้ปรากฏพระบรมสารีริกธาตุเสด็จเป็นแสงสว่างในยามราตรี ท่านก็ทำนิมิตตรวจสอบพบว่า บารมีของท่านน่ะ ไม่มีหน้าที่จะดำเนินการบูรณะปฏิสังขรณ์ได้ ครั้นเมื่อชาวบ้านมานมัสการพระอาจารย์มั่นเพื่อให้ขอช่วยดำเนินการสร้าง พระอาจารย์มั่นก็เลยให้มานิมนต์ท่านพระครูวิโรจน์รัตโนบลเจ้าอาวาสวัดทุ่งศรีเมืองจังหวัดอุบลราชธานีมาทำการบูรณะจึงจะสำเร็จ ชาวบ้านธาตุพนมจึงเดินทางมานิมนต์ท่านพระครูวิโรจน์รัตโนบลหรือหลวงปู่รอด หรือว่าหลวงปู่ดีโลดเนี่ยนะ ไปเป็นประธาน เมื่อหลวงปู่รอดไปถึงเจดีย์พระธาตุพนมก็ประกอบพิธีบวงสรวงขอนิมิตในการบูรณะพระธาตุพนม ก็เกิดมงคลนิมิตท่านก็บอกบุญชาวบ้าน แต่ปรากฏว่าเจ้าเมืองขัดขวางด้วยประการต่างๆหาว่าท่านเรี่ยไรเงินผิดกฎหมายอ่า หาเรื่องต่างๆนานา หลวงปู่รอดก็กล่าวกับสาธุชนทั้งหลายว่าทั้งหมดมันขึ้นอยู่กับเทพพยดาจะบันดาล เมื่อท่านกล่าวจบพญานาคกับเทพยดาที่รักษาองค์พระธาตุก็เข้าร่างของประชาชนแล้วร้องประกาศบอกว่า เราคือเทวดาและพญานาคที่รักษาองค์พญาองค์พระธาตุ เราได้อนุญาตให้ครูบาทำการบูรณะได้มันผู้ใดจะขึ้นไปทำการก่อสร้างให้สมาทานศีลห้า แล้วห้ามพูดจาหยาบคายก่อนจะขึ้นไปให้นมัสการพระบรมสารีริกธาตุด้วยความเคารพ ผู้ใดที่ขัดขวางจะต้องพบกับความวิบัติภายในเจ็ดวันข้างหน้านี้ พอถึงวันที่เจ็ดเกิดฟ้าผ่าจวนเจ้าเมือง ไฟไหม้เฉพาะทรัพย์สินที่เป็นของส่วนตัวเจ้าเมืองทรัพย์แผ่นดินที่เป็นของหลวงและสมบัติของคนอื่นไม่ไหม้ เทวดาและพญานาคไปเข้าร่างชาวบ้านประกาศบอกว่านี่เป็นเพียงการเตือน หากยังขืนขัดขวางอยู่อีกจะมาเอาชีวิตเจ้าเมือง เจ้าเมืองกลัวเลยทีนี้ต้องจัดขันห้ามาบูชาหลวงปู่รอด แล้วก็ช่วยหาทุนมาบูรณะปฏิสังขรณ์พระธาตุพนมจนแล้วเสร็จแล้วก็จัดให้มีการฉลองกันใหญ่ ขณะที่หลวงปู่รอดกำลังบูรณะปฏิสังขรณ์พระธาตุพนม ก็เกิดเหตุผีบุญมาจากประเทศลาว โดยเผยแพร่ลายแทงที่ระบุบอกว่า พุทธศาสนาล่วงแล้ว สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ปี จะเกิดอาเพศ หินแห่หินแห่ก็คือหินแร่นี่จะกลายเป็นทอง ทองแท้จะกลายเป็นหิน ฟักเขียวฟักทองจะกลายเป็นช้างม้า วัวควายหมูหมาจะกลายเป็นยักษ์มากินคน นะ แล้วเวลานั้นท้าวธรรมิกราชจะ ข้ามมาช่วยเหลือผู้คน มีผู้หลงเชื่อไปเป็นพวกผีบุญเป็นจำนวนมาก หลวงปู่รอดก็เทศต่อต้านผีบุญ ว่าใครกลัวทองจะกลายเป็นหินก็ให้เอามาบริจาคบูรณะพระธาตุพนมเสียสิจะได้ไม่เสียเปล่า พวกของผีบุญที่ปะปนมาก็ส่งข่าวไปยังผีบุญ ซึ่งตอนนั้นซ่องสุมผู้คนได้เยอะแล้ว ว่ามีพระที่วัดทุ่งศรีเมืองนะเทศต่อต้านท้าวธรรมิกราช ต้องจัดการเสีย ผีบุญก็แต่งเครื่องทรงสวมหมวกตุ้มปีเป็นไงไม่รู้หมวกตุ้มปีมีกลดกลางกั้นขึ้นมาพาพรรคพวกมายังวัดทุ่งศรีเมือง วยาวัจกรวัดทุ่งศรีเมืองก็วิ่งแจ้นมาบอกกับหลวงปู่รอดหลวงปู่ก็บอกว่าไม่ต้องตกใจ ให้พระเณรอยู่ในกุฏิอย่าออกมาข้างนอก เดี๋ยวเราจะเข้าไปในโบสถ์แล้วลั่นดานไว้ถ้าเกิดอะไรขึ้นจะได้ออกมาข้างนอกอย่างเด็ดขาด ผีบุญเคลื่อนขบวนมาเรื่อยๆยิงปืนขึ้นฟ้าเป็นโกลาหลปากก็ร้องตะโกนบอกเผาวัดทุ่งศรีเมืองให้ราบ ลากตัวพระครูเฒ่ามาเผาซะทั้งเป็น เวลานั้นหลวงปู่รอดเข้าไปในอุโบสถลั่นดานนั่งสมาธิภาวนา พลันก็เกิดมหาวาตะ มีพายุพัดฝุ่นฟุ้งตลบไปหมด ลมพายุหมุนพัดจากวัดทุ่งศรีเมืองไปยังขบวนของผีบุญที่กำลังเคลื่อนที่เข้ามา ผีบุญก็ร่ายมนต์ต่อต้านแต่ว่าไม่อาจจะเปลี่ยนทิศทางพายุได้ ก็เลยถูกพายุหมุนหอบเอากลดปลิวหายไปเลยนะ <laughs> กลด กลดเจ้านายหายกระเด็นไปแล้ว ตัวผีบุญก็ถูกลมพัดจนกลิ้งตกจากหลังมา พายุพัดกระหน่ำฝนตกหนักจนขบวนผีบุญกระจัดกระจายหายไปทันที ผีบุญได้รับความบอบช้ำนอนรักษาตัวอยู่นานผู้ที่เคยเลื่อมใสบางส่วนก็มาเข้ากับหลวงปู่รอด ท่านก็กล่าวกับบรรดาผู้เคารพนับถือบอกว่า ไอ้สิ่งร้ายในโลกเนี่ยมีเหรอจะบังอาจมาสู้กับพระพุทธคุณ มารร้ายนอกศาสนาหรือจะมาสู้กับผู้มีรัตนตรัยเป็นสรณะ ท้าวธรรมิกราชเนี่ยมันจะต้องพบจุดจบอย่างน่าทุเรศเวทนา แม้ร่างก็ไม่มีจะให้เผาเลยเองคอยดู ท้าวธรรมิกราช บุกเข้าเมืองจับตัวเจ้าเมืองประหารแล้วตั้งตัวเป็นเจ้าแทน ท้าทายทางการบ้านเมืองว่าหากส่งผู้ใดมาก็ให้เตรียมหม้อมาด้วยจะได้ใส่กระดูกกลับไปให้ลูกเมียได้ดู จะแบ่งแยกดินแดนอีสานออกเป็นเอกเทศไม่รับการปกครองจากส่วนกลางของประเทศ ความทราบถึงพระเนตรพระกรรณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ก็ทรงโปรดเกล้าให้พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์เป็นผู้บัญชาการในการปราบขบถผีบุญ แล้วก็มีเจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรี หรือว่าท่านเจิมแสงชูโตเนี่ยเป็นแม่ทัพ นำทัพจากเมืองหลวงไปร่วมกับทัพของเมืองยโสธรบุรีรัมย์และทัพของโคราช มุ่งตรงไป รบพุ่งกันจนที่สุดผีบุญก็มาตั้งทัพอยู่ที่ทุ่งศรีเมือง เจ้าพญาสุรศักดิ์มนตรีส่องกล้องมองเห็นผีบุญทรงเครื่องสวมหมวกตุ้มปีขี่ม้ากลางกฎ ก็ให้ยิงปืนใหญ่ใส่ กระสุนปืนใหญ่ตกเปรี้ยงตรงม้าของผีบุญพอดี แรงระเบิดทำให้ตัวผีบุญแหลกเละไม่มีชิ้นดีเหลือแต่หมวกตุ้มปีตกอยู่กับเศษเครื่องทรง เหมือนคำทำนายของหลวงปู่รอดทุกประการ ทุกวันนี้หมวกผีบุญนี้ยังได้รับการเก็บรักษาไว้ในพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติกรุงเทพครับมีป้ายบอกชัดเจนว่าเป็นหมวกผีบุญเมืองอุบลราชธานี หลวงปู่รอดได้บูรณะพระธาตุพนมจนแล้วเสร็จสมบูรณ์ก็จัดพิธีฉลองแล้วเสร็จท่านก็กลับมาวัดทุ่งศรีเมืองตามเดิม ชาวธาตุพนมก็พากันหล่อรูปของท่านประดิษฐานไว้ที่วิหารหน้าองค์พระธาตุพนมเพื่อเป็นที่ระลึก ที่ฐานก็มีจารึกว่า พระครูวิโรจน์รัตโนบลผู้บูรณะองค์พระธาตุพนม คนสมัยนั้นเรียกท่านอีกนามหนึ่งว่าพระครูขี้หอมอันเป็นการเทิดทูนความดีของท่านนั่นเอง เมื่อครั้งที่พระธาตุพนมล้มยอดพระธาตุหักลงมาพอดีกับวิหารประดิษฐานรูปหล่อของท่าน แต่ว่ารูปหล่อของท่านกลับไม่ได้รับความเสียหายเป็นที่น่าอัศจรรย์ครับ นั่นก็เป็นเรื่องของพระธาตุพนมครับ เรื่องเล่าชาวบ้านเรื่องแปลกๆวันนี้ท่านผู้ฟังเคยได้ยินชื่อหลวงปู่สงฆ์จันทสโร วัดเจ้าฟ้าศาลาลอยตำบลบางลึกอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรนะครับ น้อยคนนักที่จะไม่รู้จักท่านเพราะว่าท่านเป็นพระอริยสงฆ์อีกรูปหนึ่งที่ใครๆในจังหวัดชุมพร รวมทั้งจังหวัดใกล้เคียงต่างก็ยอมรับนับถือแล้วก็เคารพศรัทธาเลื่อมใส ในความศักดิ์สิทธิ์อิทธิปาฏิหาริย์ของท่าน เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เป็นปีที่ท่านมรณภาพนี่คุณสมบูรณ์ไปร่วมบำเพ็ญกุศลศพของท่านด้วยแล้วก็ได้ไปเห็นความแปลกมหัศจรรย์ของท่าน ก็เลยเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ท่านทั้งหลายได้รับฟังครับ วันที่ท่านมรณภาพวันแรกวันนั้นคุณสมบูรณ์ไปเคารพศพท่านศพยังไม่ได้ใส่โลงยังวางตั้งอยู่บนศาลา ศาลาก็ยกพื้นสูงประมาณสักหนึ่งศอกอ่าไอ้ตรงที่ตั้งนั้นนะครับหันศีรษะไปทางทิศตะวันตก มีประชาชนอยู่ประมาณสักร้อยกว่าคนเวลานั้น แล้วก็เห็นมีเต่าอยู่ตัวหนึ่งกำลังคลานต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมอยู่ที่หน้าศพ เต่าตัวนี้พยายามที่จะปีนเข้าไปบนที่เขาวางศพให้ได้แต่ว่ามีคนคอยจับลงมาไม่ยอมให้ขึ้นไปถูกศพ คุณสมบูรณ์ก็สังเกตเห็นที่ตาของเต่าตัวนั้นมีน้ำตาไหลเป็นทางเปียกโชก ก็สงสัยก็เลยถามคนที่นั่งอยู่ในที่นั้นบอกว่า เออ พี่ทำไมเต่าตัวนี้ถึงได้ขึ้นมาอยู่บนนี้ครับเห็นมันคอยปีนขึ้นไปที่เขาวางศพเรื่อย เออเต่าตัวนี้เขามาเคารพศพท่านพ่อ มาตั้งแต่วันที่ท่านมรณภาพแล้วครับ มาถึงก็ร้องไห้ปีนป่ายจะจะขึ้นไปหาศพท่านให้ได้ อ้าวแล้วเต่ามาได้ยังไงพี่ใครพามา เขามาของเขาเอง เต่าตัวนี้เป็นเต่าของหลวงปู่สงฆ์ที่ท่านเคยปล่อยไว้บริเวณวัด แล้วก็ยังมีอีกหลายตัวที่ยังมาไม่ถึงที่นี่นะตัวนี้มาเป็นตัวแรก บางตัวนี่ท่านให้ทหารเข้าไปถึงเมืองนอกไปถึงเวียดนามก็มีให้เขาไป คุณสมบูรณ์ก็สังเกตเห็นที่กระดองเต่านะมีรอยเขียนด้วยสีออกจากจางๆแต่พอจะอ่านออกว่า วัดเจ้าฟ้าศาลาลอย ตัวหนังสือก็ห่างกันมาก ก็สงสัยว่ารอยเขียนนี่คงจะหลายปีมาแล้ว เสร็จแล้วผู้ชายคนที่เล่าให้ฟังเนี่ยก็บอกว่าบางตัวที่ริมกระดองนะ ท่านเจาะรูใส่ลวดไว้ด้วยคล้ายๆคนใส่ตุ้มหู ตอนนั้นทางวัดก็จัดให้มีรถออกแห่ประชาสัมพันธ์ บอกให้ประชาชนรู้ว่าท่านมรณภาพแล้ว รวมทั้งวิทยุก็ออกอากาศให้ผู้ที่อยู่ห่างไกลได้รู้ ใครที่ยังไม่ได้ไปงานศพหลวงปู่ก็ให้ไปเสีย เกิดมาเป็นคนควรจะเข้าวัดเข้าวาอย่าให้อายสัตว์แล้วเขาก็พูดถึงเต่าเพราะว่าแม้แต่เต่าซึ่งเป็นสัตว์เขาก็ยังมากันทั่วสารทิศ ผู้คนที่รู้ก็หลั่งไหลกันไปจนมืดฟ้ามัวดินอ่า ไปดูเต่าด้วย เขาเล่าลือกันขณะนี้เต่าเข้ามาในงานหลายตัวแล้ว คุณสมบูรณ์ก็ไปกับเขา ไปเป็นครั้งที่สองใกล้ๆจะถึงวันสุดท้ายของงานเขาตั้งสวดพระอภิธรรมอยู่เดือนหนึ่งนะครับ แต่ว่าตอนหลังก็มีการต่องานเพิ่มอีก ตอนที่คุณสมบูรณ์ไป ครั้งหลังเนี่ยเห็นมีเต่าตัวใหญ่ๆขนาดสองคนหามไม่ขึ้นเลยล่ะ น้ำหนักกะว่าประมาณสักหกสิบ อ่าเกือบร้อยกิโลอ่ะ มีอยู่ตั้ง เจ็ดแปด ตัว รองลงมาก็ขนาดอุ้มคนเดียวได้เนี่ยประมาณ เจ็ดแปด ตัว แล้วมีตัวเล็กตัวน้อยอยู่สามตัว ตัวขนาดเท่ากำปั้นยังมาเลย แต่ว่าครั้งนี้ไม่ได้คลานไปตามหน้าหีบศพทางวัดเขาจัดให้อยู่กันต่างหาก ห่างจากที่วางศพสัก เจ็ดแปด เมตร โดยเอาไม้ไผ่มาวางซ้อนกันเป็นข้อให้อยู่ มีคนไปมุงดูกันเต็มไปหมด มาระยะหลังๆนี่คนจะเต็มวัดทุกวันรถติดตั้งแต่ปากทางเข้าวัดระยะทางเกือบสองกิโลเมตรต้องลงเดินเท้าเข้าไปรถเข้าไม่ได้นะ พอย่างเข้าเขตวัดก็ต้องเดินเกาะบ่าเข้าแถวกัน คนที่มาในงานนอกจากมาทำบุญแล้วก็ตั้งใจจะมาดูเต่าด้วย เพราะว่ามันเป็นเรื่องแปลกประหลาดที่ไม่ค่อยจะได้เห็น คนเป็นหมื่นคนในแต่ละวันยิ่งแปลกประหลาดใจขึ้นไปอีกก็คือเต่าที่ขังไว้น่ะพากันปีนขี่หลัง เหมือนคณะกายกรรมซ้อนตัวต่อตัวขึ้นสูงเพื่อจะให้ออกมาจากคอกที่ขัง โดยหันหน้าไปทางที่โลงศพวางอยู่ ซึ่งในตอนนั้นศพหลวงพ่อเขาใส่โลงแก้วฝังมุกสวยงามมาก ประดิษฐานอยู่บนศาลา ที่หลังเต่าทุกตัวจะมีเครื่องหมายบางตัวก็เขียนว่าวัดเจ้าฟ้าศาลาลอยบางตัวก็มีห่วงห้อยติดอยู่ที่ริมกระดอง ลวดที่ห้อยขึ้นสนิมกิ่วจนจะขาดแล้วบอกอายุว่าหลายสิบปีที่น่าสงสารก็คือลูกเต่าตัวน้อยๆขนาดเท่ากำปั้นสองสามตัวมันก็ปีนขึ้นหลังแม่จะขึ้นคอกให้ได้ แล้วที่ตาของเต่าทุกตัวมีน้ำตาไหลเยิ้มเป็นที่น่าสงสารแก่ผู้พบเห็น คอกไม้ไผ่เนี่ยที่กั้นเต่าเนี่ยสูงประมาณสองศอกท่านผู้ฟังมีคนคอยดูแลรักษาคอยให้อาหารแล้วก็คอยจับไม่ให้ออกไปจากคอก คนที่คอยดูแลเต่าก็เล่าให้ฟังบอกว่าเต่าเนี่ยมาในงานวันละตัววันละตัว บางตัวมาทางเครื่องบินนะ อาคุณสมบูรณ์สงสัยก็เลยถามว่าเรามายังไง ก็ได้ความว่าเมื่อก่อนเนี่ยหลวงปู่ได้ให้เต่าตัวหนึ่งแก่ลูกศิษย์ลูกศิษย์ไปอยู่เวียดนาม พอข่าวแพร่สะพัดออกไปว่าหลวงปู่มรณภาพลูกศิษย์ก็กลับมาเคารพศพเต่าก็มาด้วยอ่าคุณสมบูรณ์ก็สงสัยว่าเต่ามาขึ้นเครื่องบินได้ยังไง ลุงแล้วเต่ามันขึ้นเครื่องบินได้ไงอ่ะใครพาเขามาเมื่อก่อนนานมาแล้วนี่นะ หลวงปู่สงฆ์ก็ให้ลูกเต่าตัวหนึ่งแก่ลูกศิษย์ไป ลูกศิษย์คนนั้นก็ไปอยู่เมืองนอกเอาเต่าตัวนั้นไปด้วย พอรู้ข่าวหลวงพ่อมรณภาพก็จะกลับมาเมืองไทย ตอนที่ขับรถยนต์จะไปสนามบินก็สตาร์ทเครื่องรถเท่าไหร่ก็ไม่ติด ก็ลงไปดูเครื่องเอ่อก็พบว่ามีเต่ามาหนุนล้ออยู่ แล้วก็เห็นบนกระดองเขียนว่าวัดเจ้าฟ้าศาลาลอยเขาก็เลยจับพามาวัดด้วย บางตัวก็ขึ้นมาจากแม่น้ำลำคลองใกล้ๆวัดนี่แหละ โดยพาลูกเล็กเด็กแดงมาด้วย ส่วนตัวใหญ่ๆอีกหลายตัวก็มาด้วยความอภินิหารน่ะ คือเมื่อมีใครจะมางานเต่าเขาจะคลานออกมาขวางทางรถที่จอดอยู่ พอคนเห็นเต่าตัวใหญ่มาขวางหน้ารถเขาก็จะประหลาดใจก็เลยลงมาดูเห็นเป็นเต่าหลวงปู่เขาก็เลยเอาใส่รถมาด้วย หลายหลายคนเจอแบบนี้ครับรวมกันเป็นหลายตัว คนที่พาเต่ามาเนี่ยล้วนแต่เจอแบบเดียวกันทั้งนั้น เช่นเขาเหมารถบัสจะมางานกันเต่าก็จะไปหนุนล้อไว้ไม่ให้รถวิ่งได้ พอคนขับเห็นก็จะจับเอาเอามาด้วยก็เป็นที่น่าแปลกประหลาดนะอภินิหารหลวงพ่อสงฆ์ เคยมีคนแก่ที่เขาอยู่ใกล้ชิดกับหลวงปู่มานาน ได้เล่าถึงอภินิหารศักดิ์สิทธิ์ของท่านให้ฟังว่า ครั้งหนึ่งมีขโมยเข้ามาในวัด แล้วก็มาเห็นตู้กระจกที่เขาวางไว้ที่ศาลาหน้าวัดเอาไว้ให้คนที่ผ่านเข้าผ่านออกในวัดนี่ใส่เงินทำบุญ ในตู้ก็มีเงินบริจาคอยู่เต็ม มีแบงค์ร้อยสีแดงใบยี่สิบสีเขียวยั่วยวนตาเต็มไปหมด ก็ทำให้ขโมยคนนี้คิดอยากจะได้ พอได้โอกาสไอ้เจ้าขโมยสองคนก็ยกเอาตู้ใส่เงินใบนี้ไป ลูกศิษย์ที่อยู่ในวัดออกไปเห็นว่าตู้ถูกคนขโมยไปแล้ว ก็รีบไปบอกหลวงปู่ให้รู้ว่าคนขโมยตู้ใส่เงินไปแล้วหลวงปู่ หลวงปู่ก็หัวเราะ แล้วท่านก็บอกว่า พรุ่งนี้มันก็เอามาคืนเองอะนะ หลวงปู่พูดยังก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น พอรุ่งเช้ามีผู้ชายสองคนแบกตู้ใส่เงินใบนั้นละมาวางที่ศาลาไว้อย่างเก่า แล้วก็เข้าไปกราบหลวงปู่ขอขมาลาโทษที่ได้กระทำความผิด ยอมให้หลวงปู่ทำโทษ หลวงปู่ก็ถามขึ้นว่าเอาไปแล้วทำไมถึงเอามาคืนน่ะ ผู้ชายสองคนนั้นก็เล่าว่าเขาแบกตู้ใส่เงินที่หนักแสนหนักว่าจะเอาหนีไปได้พ้นจากวัดให้ไกล แต่ว่าเดินหนีเท่าไหร่ก็หนีไม่พ้นเขตวัดเดินไปเดินมาเดินอยู่ในป่าใหญ่ จนรุ่งเช้าก็ยังไม่พ้นเขตวัดก็เลยยอมนำเอากลับมาคืนไว้ที่เก่าแล้วก็รีบมากราบขอยอมรับผิด หลวงปู่ก็ไม่ได้ทำโทษอะไรเพียงแต่บอกว่าที่หน้าที่หลังอย่าได้ไปทำชั่วเที่ยวลักขโมยของใครเขาอีก ขอให้ตั้งใจทำแต่ความดีขโมยสองคนนั้นก็กราบลาหลวงปู่สัญญาว่าต่อไปจะไม่ทำชั่วอีกแล้วกราบลาหลวงปู่ไป นี่ก็เป็นวาจาสิทธิ์ของท่านที่ท่านพูดอะไรออกไปแล้วจะเป็นจริงแล้วท่านยังรักษาโรคภัยไข้เจ็บอีกด้วยใครมีความเดือดร้อนเจ็บไข้ไม่สบายมาหาท่านให้ท่านช่วยรักษาท่านก็จะบอกว่าโน่นไปตักเอาที่ในโอ่งหน้ากุฏิอันนั้นเอาไปกินไปอาบว่าเดี๋ยวก็หายไป ใครมาขอยาจากท่านท่านก็จะบอกให้ไปตักไอ้ในโอ่งเนี้ย เหมือนกันทุกคน ต่างก็หายจากโรคภัยไข้เจ็บด้วยน้ำมนต์ของท่าน ในแต่ละวันมีคนมาให้ท่านช่วยโน่นช่วยนี่ไม่ได้ขาดต้องรอคิวเข้าแถวจนลูกศิษย์ต้องห้ามไม่ให้รบกวนท่านมากเกินไป เพราะว่าท่านไม่มีเวลาพักผ่อนเลย ก็ จัดให้พบกับท่านเป็นเวลาใครมาไม่ตรงตามเวลาก็ไม่ได้พบท่าน มาระยะหลังท่านไม่ค่อยจะให้ใครเข้าพบเพราะว่าท่านไม่สบายสุขภาพท่านอ่อนแอลงมากด้วยความชรา หลวงปู่สงฆ์ท่านมรณภาพ หลายปีแล้ว ศพของท่านบรรจุอยู่ในโลงแก้วโดยที่ร่างกายยังเหมือนเดิมโดยไม่เน่าไม่เปื่อย มองดูเหมือนกับคนนอนหลับ รู้สึกว่าผมจะงอกออกมาเรื่อยๆจนต้องคอยปลงให้นะครับ วัดเจ้าฟ้าศาลาลอยอยู่ตำบลบางลึกอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรครับ ก่อนจากกันวันนี้ครับขออ้างเอาพุทธภาษิตที่ว่า สัพเพวะนิขิปิสันติภูตาโลเก สมนุสยังแปลว่าสัตว์ทั้งปวงจักทอดทิ้งร่างไว้ในโลก สัตว์ทั้งมวลท้วนหมดสลดจิต สละสิทธิ์ร่างรักลงตักใส ว่าของเราของเขาไม่เอาไป ทิ้งเอาไว้ดารดาษกลาดแผ่นดิน เกิดกับตายวายวอดไม่รอดพ้นกลับเวียนวนเกิดผุดไม่สุดสิ้นอายุสั้นพลันตายวายชีวินร่างทิ้งดินทอดไว้ไม่ใหญ่ดี สวัสดีครับ